เรามาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไง เรามาหาสถานที่กางเต็นท์อีกใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เอ้ยดูร่มรื่นดีนะ ดูน่าเที่ยวดีครับ เราต้องการที่มีลำธาร แล้วก็มีจุดให้เล่นน้ำเล็กๆ อ่า ดูซิ แล้วก็มีที่ให้กางเต็นท์หน่อยๆครับ ว่าเราจะได้ไหม นี่คือบ้านน้ำโอบทางเข้าเราเรากำลังเข้ามาแล้วนะครับ อืม ใช่ มาถึง ลองเดินชมดูในบริเวณ ที่พักบ้านน้ำโอบนะครับ นี่ พื้นที่ก็โดยรวมรอบๆร่มรื่นครับ ตอนนี้ก็เวลาก็อยู่ที่ประมาณ เที่ยงครับ โอ้จะบ่ายโมงแล้ว เที่ยงสี่สิบนาทีครับ อืม นี่เขามีบ้านพักด้วยนะครับ บ้านพักหลังใหญ่สองห้องนี้สามพันห้าครับ ส่วนหลังเล็ก หลังละพันห้าครับ ติดต่อมาได้เลยที่นี่ โหมันดูร่มรื่นแบบ ชิลๆเลยนะครับ แบบสบายๆมากครับ แล้วก็ลานตรงนี้คือติดริมน้ำนะครับ ลานติดริมน้ำนี่ก็สามารถ จะกางเต็นท์กัน ได้หมดเลย ยาวๆทั้งสวนเลยครับ ว้าว ธรรมชาติครับ ธรรมชาติจริงๆ อืม เป็นไงบ้าง สวยไหมฮะ มีปลาด้วยนะ มีชิงช้าให้นั่งเล่น เราไปโยกชิงช้าดูดีกว่า โอ้โห เล่นน้ำ เนี่ยครับ โอ้ มีชิงช้าให้เล่นครับ ริมน้ำครับ มุมอย่างนี้ ข้างล่างโหปลาเพียบเลยฮะ ดูสิครับเพื่อนๆ ก็ นี่ก็มีทางลงเล่นน้ำ ได้หนึ่งจุดครับ จุดนี้ก็เล่นน้ำได้ สวยครับ ชิวๆเลยครับ หืม น่าเที่ยวไหมล่ะ นี่ ถัดกันขึ้นมาอีกก็วิวดีนะ โอ้โห นี่นะ ขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแล้วกระโดดลงน้ำซะหน่อยนะ ก็จะสนุกน่าดูครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับลานแถวเนี้ย สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลย นี่ครับ พวกชาวแคมปิ้งของเรา ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ นี่ก็มีอยู่ตรงนี้หนึ่งเต็นท์ ดูวิวฝั่งนี้เป็นวิวแบบธรรมชาติ มากๆ ต้นไม้ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักครับ อืม เดี๋ยว ดูรอบๆริมน้ำครับ เนี่ยแถวนี้ แถวนี้นี่สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ นะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะครับ อุ้ย อันนี้ก็สวยครับ มีต้นไม้ ลงไปในน้ำ อันนี้ปลาเยอะมาก เห็นไหมเพื่อนๆ ปลามันขึ้นกินเหยื่อครับ มันขึ้นกินผลไม้อะครับ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลย แต่ตรงนี้ก็ลงค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ ที่ลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม นี่ โอ้โห สถานที่กางเต็นท์ สำหรับคนรักธรรมชาติ สุดๆฮะ ลานแถวนี้กางได้หมดเลยครับ มันเลียบไปกับ คลองน้ำเลยนะครับ นี่ครับ เขารับจัดงานด้วย โอ้โห มีต้นไม้ใหญ่มากๆ ร่มรื่นมากๆ เนี่ยพรุ่งนี้จะมีงานแต่งงานด้วยครับ เขาก็ รับจัดงาน ให้สถานที่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่ง จุดที่ ผมได้ไปจองที่กางเต็นท์ไว้เหมือนกัน อืม นี่บ้านพักหลังละ สองพันห้าร้อย นอนได้สี่คนเลยครับ สวยงามครับ บ้านแบบธรรมชาติมากๆ สามารถทำอาหารปิ้งย่าง กางเต็นท์เล่นน้ำ โอ้โห ถือว่าจบครบที่เดียวฮะ นี่ ได้ยินเสียงน้ำไหม โอ้โห ลานข้างในนี่ก็กางได้เยอะเลยนะ หืม ฝั่งนี้ก็ได้หมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็ อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่สามารถจะกางเต็นท์ได้ ใครที่ชอบแบบลุยๆหน่อยนะฮะ เล่นน้ำได้สบายเลยตรงนี้ติดน้ำตกตรงหัวน้ำเลยครับเนี่ยตรงโค้งน้ำเลย โอ้โห นี่อะครับ ก็มีบ้านพัก ตรงนี้ บ้านพักก็หันหน้าเข้าหา น้ำพอดีเลยครับ ก็ลงเล่นน้ำกันได้สบายครับ สามารถทำอาหารได้ครับที่นี่ สังสรรค์กันได้แบบเต็มรูปแบบเลยครับ นี่นะ สวยสวยสวย นี่ เป็นไง สวยเลยฮะ โอ้โห อะไรจะชิลขนาดนี้ มีแค่ให้นั่งเล่นด้วย เราก็ คิดว่าคืนนี้ จะนอนกันตรงนี้เนี่ยที่เรากางไฟชีตไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป กางเต็นท์ทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศอีกรอบนึง แล้วเราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อย จากที่ลานจอดรถ ไม้หินอ่อนตรงนี้จะเป็นที่ ทำอาหารของเราที่รับประทานอาหารของเราครับ นี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเล่นน้ำกันดีกว่าฮะ โอ้ โอ้ เย็นมากครับเพื่อนๆครับว้า ว้า โอ้โห สบายสบายเลยนะ ทดสอบน้ำก่อน อ๋อไม่เห็นลึกเลย โอ้ยลึกดีว่ะ
เขาบอกคอไง
นี่ลึก อุ้ย นี่ลึก ลึกมากด้วยที่รักท่วมหัวเลยอะ โอ้ โห ใครบอก หวยดูดิใครบอกไม่ลึกเป็นนิดด้วย นี่ มันมีเป็นจุดเป็นจุดอะ ที่อยู่ตื้นๆ เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ไม่รู้ลึก โอ้โห มิดหัวเหมือนกัน มันเป็นจุดเป็นจุดเป็นก้อนหิน บางจุดมันลึกมากเลยนะ ดูอย่างลึกอ่ะ ใครบอกน้ำตื้นวะเนี่ย
เย็นไหมคะ
เย็นสบายมากครับ แต่เล่นน้ำที่นี่ต้องระวังหน่อยนะ ถ้าเกิดใครมีเด็กๆมาด้วยนี่ก็ต้องดูแลครับเพราะว่า น้ำตรงกลางเนี่ยค่อนข้างจะลึกหน่อยมิดหัวเลยนะ ขอ น้ำเย็นสบายเลย นอนเล่นสบายเลย แต่ก็ ต้องระวังหน่อยครับมันยืนได้เป็นจุดเป็นจุดอะดูดูโอ้นี่นะ น้ำค่อนข้างแรงนิดนึงนะ โอ้ สนุกครับเย็นสบายมากๆอ่า เย็นชื่นใจ อ่า หลังจากที่เราเล่นน้ำกันมา เหนื่อยพอสมควรแล้วครับเราก็เริ่มจะหิวครับนี่ก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้ว เรามากิน ไก่ย่างกัน นี่ เรามีไก่ย่างมาหนึ่งตัวไก่ย่างกับส้มตำครับเราก็หาทานอะไรที่มันง่ายๆแถวนี้ อืม นี่เลยฮะ อืม อร่อยด้วย จิ้มแบบส้มตำอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อย บรรยากาศตอนค่ำคืน สงบเงียบดีครับ นี่ ที่พักของเรา เต็นท์ของเราครับ แล้วก็กำลังจะ ทำอาหาร ว่าจะย่าง ไก่อีกสักรอบหนึ่งฮะ นี่เราจะมีกินไก่ มีไก่ตัวแดงก็ยังไม่หมดเลยนะ นี่ ไก่มี ไส้กรอกอีสาน เดี๋ยวจะลอง ย่างแล้วก็ทำอาหารเย็นกินกัน อร่อยอร่อยครับ ชิวๆครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เราก็จะ ทำอาหารกินกันอย่างนี้แหละ ปิ้งย่างแบบ ง่ายๆ ปิ้งย่าง ชิวๆฮะ แต่วันนี้เรามีไก่ เรากินไก่อีกแล้ว มื้อกลางวันเราก็ไก่ มื้อเย็นเราก็ไก่ แต่ยังไงเราก็มีความสุขครับ เรา ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบนี้ กางเต็นท์นอนอยู่ริมน้ำ บรรยากาศแบบชิลๆสบายๆครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายครับ นี่ วันนี้เราจะนอนฟังเสียงน้ำไหลกันทั้งคืนเลยนะ แล้วก็ คิดว่าเราคงต้องลากันไปจริงๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิด น้าได้ไปที่ไหนอีกนะ น้าก็ ถ้ามีเวลานะครับ จะพยายาม ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมกันแบบนี้ ไปอีกนะครับ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งให้น้าด้วยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคน ไว้เจอกันครับ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ ไปก่อนแล้ว